เอาเขาเอาออกไปไหนกัน
ไม่ออกไปทางนี้เหรอ
เดี๋ยวถ่ายตั้งแต่คนแรกเลยจ้ะ
ผู้ชายสองคนไปไหน ฟ้องผิดลูกครับฟ้องผิดมิสเตอร์อยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไรฟ้องผิดกันบ่อยๆยโสธร
ไปเข้าแถวลูก ข้างหลังข้างหลัง
เขาเข้าแถวเขาเรียงตามอักษรเลยป่ะ
ไม่รู้อ่ะ เดินตามแถวเลย
ฮะ เดี๋ยวของอยู่ตรงนี้แหละ
นอนนอน
แล้วลืมไป แต่ให้มัน
อีโพสไหนโพสไหน โพสไหนเล่นๆน่ะ <laughs> เออ พยายามไปเปลี่ยน
อะไรครับ
พี่เจทำอะไรเสื้อกางเกง
เปลี่ยนให้ไหมครับ แพทเปลี่ยนให้ไหมครับ
ไม่เอา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
อ่าแนะนำตัวเลยแต่ละคนเลย
ครับ ผมนะครับ เอ็ม แอล ที ศูนย์สามสาม ครับ MisterLandscape พระนครศรีอยุธยาครับ ชื่อนนท์ชานนท์อมรภัยครับ
เอ็ม แอล ที ศูนย์เจ็ดสี่ ชื่อเจครับ เอ่อ อุทัยธานีครับ
แค่นี้
เอ็ม แอล ที ศูนย์เจ็ดสองครับ ตัวแทนอ่างทองครับ เนเนติพงศ์ทวีวงศ์ครับ
คุณแต่ตอนนี้ก็คือเอ่อเป็นปีแรกนะครับ
ครับผม
กดดันไหมตื่นเต้นไหม
สุดๆ
แล้วมาเจอเพื่อนๆเป็นไงบ้างวันนี้เจ็ดคนเลยในรางวัล
รู้สึกสนุกดีครับ รู้สึกเข้ากับเพื่อนๆได้ดีมาก
โอ้แล้ว เราเรา ตื่นเต้นไหม เวทีแรกอะครับ
น่าจะสองแล้วมั้งครับ
อืม
รู้รู้สึกได้ทำอะไรแบบว่าหลากหลายมากครับ ทั้งแบบว่ามาเจอเพื่อนแล้วก็มา present สินค้า แล้วก็มาร่วมกิจกรรมครับ
อันนี้คือเวทีแรกของเรา
เวทีแรกครับ ก็รู้สึกตื่นเต้น
อ่ะเดี๋ยวเรา แล้วเรามีความรู้สึกว่ารักโลกอ่ะบอกสักข้อสิรักโลกยังไงบ้างเวทีนี้รักโลก
คือเป็นการช่วยให้โลกน่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าปัญหาคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในโลกนี้ทำให้โลกนี้ค่อนข้างจะมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้น แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างแย่ลงครับ รู้สึกว่าเวทีนี้ มีประโยชน์มาก
โอเค
ก็
วิธีรักโลก
วิธีรักโลกใช่ไหมครับง่ายๆนะครับก็คือเราต้องปลูกจิตสำนึกจากตัวเราเองก่อนครับจากภายในครับสู่ภายนอก คือถ้าเกิดว่าเราเอ่อมีจิตสำนึกที่ว่าเรารักตัวเองอะครับเรื่องสุขภาพครับเราก็จะรักสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็เราก็จะพยายามทำสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นครับเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีครับแล้วก็
ก็อย่างน้อยก็ช่วยกันเก็บขยะคนละชิ้นเล็กๆน้อยๆผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะครับ แล้วก็ใช้ของแบบ ใช้สามารถใช้ซ้ำได้พวกขวดน้ำที่สามารถรีไซเคิลหรือว่ากล่องข้าวอะไรเนี้ยเราเดี๋ยวเราไม่ต้องใช้ของที่ใช้แล้วทิ้งที่จะทำให้ขยะมากขึ้น
เอาฝากต้นทางเชียร์เราหน่อย
ครับเอ่อของผมถ้าเป็นของ ไอ จี ก็เป็น เนโท underscore s ก็จะเป็น N A N E T I P O N G underscore S ครับ
ครับติดตามได้ทาง Instagram ครับ W I C H underscore X ศูนย์ห้า
ครับของผมทาง ไอ จี นะครับ G E A R Y F R E S H ครับ
แล้วก็ แล้วก็เอ่อสุดท้ายก็คือแบบว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ในการประกวด
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ แหมบอกตัวเลขไม่ได้เลย
ก็สำหรับผมก็ถ้าบอกเป็นตัวเลขไม่ได้ก็ยังไงก็พวกเราสามคนก็ทำเต็มที่แล้วกันนะครับในทุกกิจกรรมครับ
เต็มที่ได้ทำได้
ประมาณนี้
มั่นใจ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
เป็นครั้งแรกด้วยครับรู้สึกตื่นเต้นด้วย
คนละสิบคนละสิบ
คนละสิบ
สามสิบเอง
สามสิบ
สามสิบเอง โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ว่าเดี๋ยวเตรียมตัว
มาแป๊บนึงนะหนึ่งสองโอ้สวยมาก หนึ่ง
กำกับได้หมดเลยนะครับ
เปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนลูกเปลี่ยนปุ๊บเออนั่นแหละดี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 โอเคหันป้ายทางจังหวัดมานี่ลูก หันจังหวัดมานี่เออ เออมุมนี้ใช่มุมเมื่อกี้เออมุมนี้ ดี เอ้ยมุมเมื่อกี้เขาเหมือนนี่เลยอะแฮร์รี่พอตเตอร์อะ เฮ้ยเหมือนมากเลยนะมุมเมื่อกี้อ่านี่ครึ่งตัวเนาะจังหวัดนะ ไม่ต้องเออนั่นแหละได้ดี เปลี่ยน act ครับหนึ่งสองดี โอ้ไป ดี เออโอ้หล่อมากสองสามโอเคไปอีกลูกหนึ่งลูกสุดท้ายตรงนี้นะหนึ่งสองสามอ่ะเต็มตัว มาหนึ่งสอง ลุยสามหนึ่งสอง ที่หันหน้าเยอะๆหันมาที่เยอะๆเออ หล่อมาก อันนี้พี่เลี้ยงไว้คะเนี่ยหนูซื้อต่อได้ไหมคะ
แบ่งขายไหมครับ
หนูซื้อแบ่งขายเหรอคะ
แบ่งขายมันเหมือนผงชูรสนะครับ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ยืนตรงๆเอาอย่าอย่าอย่าปล่อยทิ้งแขนไว้อย่างนั้นลูกล้วงกระเป๋าล้วงอะไรไป
บอกได้เลยครับพี่
เออดี คนได้เออ หล่อมาก ญี่ปุ่นมากอ่ะ
<laughs>
อ่ะเต็มตัวนะ เต็มตัว
เต็มตัวเต็มตัว
มันจะเอา reflect จากพื้นไง
ไม่โดนหรอกมั้ง
เออน้องที่ยืนรอครับพี่ยืนในร่มลูก เดี๋ยวนะมัน อ่าเปลี่ยนท่าบ้างลูก ไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนนะลูก เออ ดีว่ะรูปนี้สวย ดีมาก